ประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า 4JB ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม โอเค มาตรงแล้ว มาวันนี้มาชมกับเจ้า 4JB ครับอีกหนึ่งตัว คันนี้ก็ overhaul ใหม่ทั้งตัวครับ วันนี้จะมาพาตั้งวาล์ว 4JB นะครับ ขั้นตอนแรกคือก็หมุนหน้าเครื่องให้ตรงก่อนครับ นี่ mark ดูเลนาครับ ถ้ามันไม่มั่นใจไม่ตรงก็คือต้องรูในรูนี้ด้วยครับ นี่ mark ในรูนะครับ มาดูด้านบนครับ กระเดื่องกดวาล์ว ตัวนี้เป็นระบบ กระเดื่องครับ ไม่มีโซ่ไม่มีอะไรเป็นก้าน ไม่ตะเกียบครับ นี่ฮะ โยกได้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ สูบหนึ่งอัดสุดนี่ฮะ กระเดื่องกดได้สูบ4 overlap แล้วก็ วาล์ว ID ปิด ICR เปิดนี่ครับสลับสูบกัน กระดิกได้เหมือนกันครับ ก็ตัวนี้เหมือนเดิมครับของกระบะใต้ฝากระโปรงครับ 0.4 ค่ามาตรฐานของ D-Max หรือ Isuzu เครื่องเย็นนี่ฮะ มีตัวเลขครับ จางแง่จังหน่อยครับ หรือ 16 feeler ครับ ภาษาซาง มาเรามาตั้งกัน ก็จะตั้งให้ดูรอบเดียวครับ แล้วก็ พอสูบหนึ่ง ตั้งเสร็จก็มาสูบสองตั้งฝั่ง ID นี่ฮะ แล้วก็มาตั้งสูบสามนี่ฮะที่กระดุดได้นะครับ แล้วก็หมุนเครื่องอีกหนึ่งรอบ แล้วก็สลับมันจะมาอยู่ที่สูบ 4 เดี๋ยวหมุนให้ดูเลย ก่อนตั้ง หมุนเครื่องไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เอ้าเลยนี่ฮะให้ mark ตรงเหมือนเดิมครับ ตรง คราวนี้มันจะมาเป็นสูบ4อัดสุดนะครับ กระเดื่องจะโยกได้แบบนี้ครับ แล้วก็ สูบ3ก็ฝั่งนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็สูบ4นี่ฮะ ไปควง ไปควงมา
คือความแม่น
ประมาณนี้ครับความฝืด ก็อันนี้ มือใครมือมันครับขอแค่ว่าทุกสูบให้เท่ากัน เนี่ย บางคนก็ชอบถนัดฟิตบางคนก็ แล้วแต่ครับอันนี้ แต่ขอให้ <coughs> ระยะเท่ากันครับ อันนี้รวมหน่อยนึงครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้ครับ เอามาให้ชมสำหรับเจ้า เครื่องอย่างไรใช่ไหม 4JB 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 เครื่อง พวก TFR ตระกูล TFR ฝาทองเครื่อง D-Max ตัวแรกตัวเก่าครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า 4JB ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม